ตอนนี้หนึ่งเรื่องที่รออยู่สายคุณเสกคุณเสกเชิญครับ สวัสดีครับคุณเสก
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะฮะเสกปิดท้ายในคืนนี้กับพี่ป๋องหน่อยครับย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประสบการณ์ที่น้องบอกเจอด้วยตัวเองด้วยถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละนะครับที่ว่าเธอคือใครเหตุการณ์นี้น้องเจอคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นร่วมด้วยครับ
คนเดียวเลยครับ
คนเดียวเลยนะอ่าตอนที่เจอนี่ประมาณสักกี่โมงกี่ยามครับ
ครับ ตอนนั้นประมาณน่าจะเที่ยงคืนนะครับเพราะว่า
เที่ยงคืนนะ
ผมตื่นออกจากบ้านไปประมาณห้าทุ่มกว่าๆก็คือ
อืมอ้าวถ้างั้นเล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือผมเนี่ยมีอาชีพขับแท็กซี่
อืม ครับ
แล้ววันนั้นน่ะผมจริงๆอะผมจะต้องออกมาตอนเย็น
อืม
แต่ผมนอนยาวไปหน่อย
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ตื่นมาก็รีบอาบน้ำแต่งตัวออกมา
อืมอืม
ผมก็ขับมาใช้ถนนเส้นเอ่อบอกถนนได้ใช่ไหมครับ
ได้สิฮะ
ครับผมใช้รามคำแหง
อืม
แล้วผมวิ่งมาถึงพระรามเก้าผมก็เลี้ยวขวา
ครับ
คือใจตอนนั้นเนี่ย ขับมามันไม่มีไม่มีคนโบกไม่มีอะไร
อืม อืม
เป็นวันที่เงียบเหงามาก
ครับ
พอผมในใจผมคิดแล้วว่า เออ เราจะต้องไปตรงนี้นะเผื่อมีคน
อืมอืม ครับ
ผมก็ขับมา พอผ่านตรงหน้า อาร์ ซี เอ นะครับ
อืม
ผมก็สังเกตว่ามีมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ อืม
ใส่สายเดี่ยวสีดำนะแต่เขายืนยืนโบกอยู่
อืม ครับ
แต่เขาจะไม่โบกตรงหน้า อาร์ ซี เอ นะครับ
อืม
เขาจะเดินขึ้นไปตรงแถวแถวห้างห้างหนึ่งอะฮะโชดีซีนะครับ
ครับ อืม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 
ยืนโบก
ครับ
อ่า แท็กซี่เนี่ยมันจะวิ่งตามกันมาสามคัน
อืม ครับ
ผมเนี่ยคันสุดท้าย
อืม
คันแรกผ่านเลยไปเหมือนเหมือนเขามองไม่เห็นนะครับ
ครับ อืม
คันที่สองก็ผ่านเลยไปอีก
ครับ
มาเจอผม ผมก็โฉบเข้าไป
จอด อืม
น้องก็เลย ผมก็เลยเปิดกระจกแล้วก็
อืม
แต่น้องเนี่ย ยังไม่ทันเลย ผมเปิดกระจกหน้า
ครับ
อ่าก็ฝั่งฝั่งฝั่งอ่า ประตูหน้านะ
อืม
แต่น้องอ่ะเขาเปิดประตูข้างหลังแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ถามว่า
อืม
ไปสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งไหมพี่
อืมสูงไปร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะ
ใช่ ผมก็เลยบอกว่าไปครับน้อง
อ่า ครับ
เสร็จแล้วตอนที่สนทนากันอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะมีผู้หญิงอีกคนนึงนะ
ครับ
คือซึ่งผมก็เห็นอยู่แล้วว่าเขายืนอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
เขาก็แทรกตัวขึ้นมานั่งก่อน
หืม
เหมือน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 รีบร้อนนะครับ
อืม
แทรกตัวขึ้นมานั่งก่อนแล้วมานั่งมานั่งข้างหลังคนขับ
ครับ
ก็คือเบาะหลัง
อ่า
เสร็จแล้วน้องคนนี้ก็ปิดประตูขึ้นมานั่งปุ๊บ
อ่า
ก็แบบบ่นบ่นให้ผมฟังว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมแท็กซี่ไม่ไม่เห็นหนูเลยพี่
อ่าเดี๋ยวนะ
โบกหลายคันแล้ว
ตอนนี้ตำแหน่งนั่งนะเอาตำแหน่งนั่งก่อนนะเสกนะตอนนี้ตำแหน่งนั่งคือถ้าแท็กซี่ที่พี่เห็นภาพนะเราขับอยู่ด้านขวาถูกไหมแสดงว่ามีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่หลังเราหนึ่งแล้วก็ด้านซ้ายประตูซ้ายหนึ่งถูกไหม
ครับ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับแต่แต่อ่าประตูซ้ายทาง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 ด้านหลังนะครับพี่หมายถึง
อา ครับ อาถูก
เบาะหลังเลย
ครับ อืม
เบาะหลังนั่งอยู่สองคน
อืม
คนที่สนทนากับผมเนี่ยจะนั่งอยู่ทางฝั่งซ้าย
ครับ
เพราะเขาขึ้นมาทีหลัง
อืม ๆ ๆ
แต่ว่าคนที่รีบร้อนขึ้นมานั่งตรงข้างหลังผมเนี่ย
ครับ อืม
ขึ้นมาก่อน
อืม
ครับผม
อือฮึ
เสร็จแล้วผมก็ออกรถ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าขึ้นทางด่วนเลยนะพี่
อา
เหมือนครับเขาจะรีบไปนอนอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
ก็ขึ้นทางด่วนตรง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 ขึ้นมาแหละ
อา อา ๆ ๆ
พอขึ้นมาปุ๊บในระหว่างทางผมก็คุยกับกับ
อืม
กับน้องเขา
ครับ
น้องเขาคุยนะแต่ผมสังเกตว่าผู้หญิงที่ที่ขึ้นมาก่อนนะ
อืม ครับ
น้องเสื้อขาวเนี่ยไม่ยอมคุยเลยนะครับ
อา อา
นั่งเงียบแต่ใบหน้าใบหน้าของเธอเนี่ยจะอมยิ้มหน่อยๆผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่คุยกันเลยเขาเพื่อนกันหรือเปล่านะ
อืม ๆ อืมเออ ครับ
ผมว่าผมก็คิดอยู่ในใจนะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่คุยกันหรือเขาโกรธกัน
อืม ๆ ครับ อืม
แต่ผมก็แอบแอบส่งยิ้มให้เธอนะผมมองทางกระจกหลังนะครับ
ยิ้มให้ยิ้มให้คนไหนครับ คนซ้ายคนขวา?
คนเสื้อเสื้อขาวนะครับ
อา คือคน
เสื้อขาว
คนไหน ซ้ายหรือขวา?
ขวาครับ
ขวา อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรจนขับ
อืม ครับ
จนลงมาติดไฟแดงตรง
อืมๆ
สุขุมวิทซอยหกสองนะครับ
ครับ
แล้วจังหวะที่ผมคือมันจะก้ำกึ่งระหว่างไฟไฟเขียวกับไฟแดงใช่ปะ
อืม ครับ
ซึ่งพอไฟเขียวแล้วผมจะต้องออกตัวเลี้ยวเลี้ยวขวานะ
อืม
ผมก็จะดูว่ารถมันจะฝ่าอะไรมาหรือเปล่าผมก็จะเลี้ยวไง
ครับ อืม
พอผมรู้สึกแวบหันกลับมาเนี่ย
อืม
ในกระจก
ครับ
น้องผู้หญิงเสื้อขาวนี่หายไปแล้ว
อา
ผมก็ตกใจ
ครับ
ในระหว่างที่ขับรถอยู่ผมก็เลยถามน้องว่าน้องเสื้อดำนะครับที่นั่งทางซ้ายนะว่า
อืมอืม
น้องเพื่อนน้องหายไปไหนแล้วลงไปตอนไหน
อืม
น้องคนนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
ก็บอกว่าหนูมาคนเดียวนะพี่
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยอะไรวะ
เออ เออ เหวอไหมตอนนั้น คือเรา เรารู้สึกแบบ อืม
รู้สึกเหวอมากเลยครับ
อืม ๆ ครับ
รู้สึกแบบเฮ้ย
เออ
ใครอ่ะแล้วแล้วทำไมหายไปอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ตอนนั้นผมสับสนมากเลยถ้าผมตาฝาดเนี่ยทำไมผมต้องจ้องหน้าเธอขนาดนั้นแล้วผมจำหน้าใบหน้าเธอได้เลยชัดเจนเลย
อืม อืม ครับ อืม ๆ
คือสองคนเนี่ยจะแต่งตัวต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ
อืม
อีกคนนึงจะใส่สไตล์แบบเรียบร้อยนะครับเหมือนเหมือนสาวออฟฟิศอะไรประมาณนี้
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
แต่อีกคนนึงเนี่ยก็คือรู้ๆกันอยู่ว่าเขาเที่ยวตรงนั้น
ครับ อืม
เสร็จแล้วมันก็ขับไปเรื่อยๆจะถึงคอนโดเขาเนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่ทันจะเลี้ยวเข้าซอยร้อยหนึ่งทับหนึ่งเลย
ครับ อืม
น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าจอดตรงนี้แหละพี่
อืม
เขาก็เลยส่งเงินให้ผมจริงๆมันร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ
ครับ อา ๆ
เขาส่งให้มาสองร้อยเขาบอกไม่ต้องทอนนะพี่เขารีบเปิดประตูแล้ววิ่งออกไปเลย
เออเออ เออ เออ
แล้วทิ้งให้ผมอยู่อยู่ในรถเนี่ยผมก็คิดเอ๊ะใครแล้วทำไมน้องเขาต้องรีบขนาดนั้น
ครับ เออ เออ ๆ
คือเขาวิ่งไปเลยแล้วผมก็มองตามไปนะเขาวิ่ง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 ไป
ครับ อื ม ๆ
คอนโดเนี่ยจะอยู่ทางทางซ้ายมือนะครับตรงนั้นมันจะมีคอนโดอยู่ซ้ายกับขวา
ครับ อืม
คอนโดน้องเขาอยู่ทางซ้ายผมมองตามไป
ครับ เออ
เสร็จแล้วผมก็นั่งนั่งด้วยความงงๆอยู่รถมันก็จะมาบีบบีบแตรใช่ไหมครับเพราะว่าผมจอดจอดแบบกีดขวางอยู่
อืม อืม ครับ
บีบแตรปิ้นผมก็ตกใจได้สติขึ้นมาผมก็ขยับรถไปหลบเขาก่อนเขาจะเลี้ยวเข้าซอยอะไรกัน
อืม อืม ครับ
เสร็จแล้วผมก็นั่งคิด
อา
ในรถนะครับสงบสติอารมณ์ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
อา ครับ
ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าใจเนี่ยอยากจะกลับบ้านแล้ว
อืม
ไม่อยากขับแล้ว
เออ
ก็ขับแต่ว่าผมจะใช้เลือกเส้นทางลัดที่จะไปออกศรีนครินทร์เนี่ยเพื่อจะกลับผมอยู่แถวร่มเกล้านะครับ
อือฮึ ๆ ครับ
ผมก็เลี้ยวเข้าซอยอุดมสุข
อืม
ปึ๊บเข้าไปในระหว่างคิดไปใจลอยๆก็ไปเจอผู้หญิงโบกอีกนะครับ
อืม
ซึ่งผมลืมปิดไฟว่างตอนนั้นผมผมกดเซ็ตเก็บเงินเสร็จแล้วผม
อ๋อ อืม
คือตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรอยู่
ครับ
เปิดไฟว่างก็ขับใจลอยๆมา
อา
น้องสามคนเนี่ยแต่ว่ามีฝรั่งยืนอยู่คนนึง
ครับ อืม
น้องสามคนนี้ก็โบกรถผมผมก็
อืม
ที่จะรับดีหรือเปล่านะแต่ว่ามันเปลี่ยวแล้วสงสารเขาก็เลยฉกรถเข้าไป
ครับ อา อา ครับ
น้องเขาก็เปิดประตูมาถามว่า
อืม
พี่ไปซอยนานา
ครับ
ผมก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาวะเอาก็เอาวะเออ
ใช่ครับ ขึ้นมาเลยน้อง
อืม ๆ
ผมก็ก็ถอยตูดเข้าซอยแล้วก็กลับรถเพื่อที่จะเลี้ยวขวาน้องเขาบอกว่าวิ่งเส้นสุขุมวิทนะพี่ไม่ต้องขึ้นทางด่วน
อืม ครับ อืม อืม
ผมวิ่งมาเรื่อยผมก็สังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมไปนั่งเบียดกันฝรั่งก็ตัวใหญ่นะครับ
ครับ อืม อืม
คือน้องสามคนเนี้ยก็ก็ค่อนข้างอวบหน่อยอ่ะผู้หญิงนะคือไปนั่งกันเบียดกัน
ครับ อืม
ฝรั่งเนี่ยจะนั่งเป็นคนที่สองจากประตูด้านซ้ายนะครับเบาะหลังเหมือนเดิม
ครับ อา
ผมก็ดูทางกระจกว่าเอ๊ะคือคือไม่ได้พูดออกไปนะครับว่า
อืม
เบาะหน้าก็ว่างทำไมไม่มานั่งคน
เออแล้วไม่นั่งอืม ครับ
ใช่ครับผมก็เลยขับรถมาก็ไม่อยากนั่งเบียดกันก็ไม่เป็นไร
อืม ๆ
ก็ขับมาเรื่อยๆเขาก็ในระหว่างทางเขาก็สนทนาเรื่องงานกันนะแต่
ครับ อาๆ
แต่สังเกตดูพี่ฝรั่งคนเนี้ย
ครับ
จะนั่งแบบหน้าเศร้าๆหน่อย
อืม ๆ
คือต้องบอกก่อนว่าอายุเขาประมาณห้าสิบกว่าๆโดยเฉลี่ยนะผมเดา
อืม ครับอา
ผมก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็ไม่ได้สนใจ
อืมอืม
ก็มองทางไป
ครับ
พอถึงซอยนานารถมันติดไฟแดงอยู่
อืม อืม
เขาก็จะขอลงตรงนี้แล้วผมหันไปอ้าวผมก็เลยถามเขาว่า
ครับ อา
น้องแล้วแฟนน้องไปไหนอ่ะ
อา
คือคือตอนนั้นยังนั่งกันอยู่ในรถอยู่นะครับจ่ายตังค์ส่งเงินให้กันอยู่
ครับ อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขามากันสามคน
อา
ผมก็เลยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงน้องพี่ยังพี่ยังจะบอกอยู่ว่ามานั่งหน้าคนดีกว่าจะได้ไม่เบียดกัน
อา เออ เออ ๆ ๆ
แต่เขาบอกว่าเขามาสามคนแล้วเขาก็ถามผมว่าฝรั่งเป็นลักษณะแบบไหน
ครับ อือ ๆ ๆ
ผมก็เลยบอกว่าใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะ
ครับ อ้อ
แล้วก็อายุเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าๆแล้วค่อนข้างมีอายุแล้วล่ะ
ครับ อืม
เขาคนนั้นก็เลยพูดขึ้น
อืม
ว่าอ๋อไม่ต้องตกใจนะพี่
อา
เขาจะตามหนูไปอย่างนี้แหละ
อ้าว คือใครเออ
ผมก็เลยเฮ้ย ตอนนี้ผมผมงงมากเลยอะไรวะเขาพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ เออ ๆ ๆ
เสร็จแล้วผมก็เลยย้อนถามเขาไปว่า
อืม
มันคืออะไรอะน้องว่าไม่ต้องตกใจ
ครับ เออ
เสร็จแล้วเขาก็หยิบกระเป๋าสตางค์ให้อะว่าใช่คนนี้หรือเปล่าคือจะมีรูปเขาอยู่นะรูปแฟนเขา
ครับ อา เออ ครับ
ผมก็เลยบอกโอ้โหเนี่ยคนนี้แหละ
เออ
เขาเลยบอกว่า
แฟนหนู
แฟนเขาอะเสียไปตั้งหลายืเดือนแล้ว
อ ม ครับ
แล้วเขาจะตามไปอย่างเงี้ยแท็กซี่ก็ก็เจอบ่อยๆ
เหรอตามไปทุกที่
โอ้โห ใช่ครับเขาจะชอบตามแฟนเขามาที่เหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์หึงหวงนะครับ
เออๆครับอืม อา
เขาจะตามแฟนเขามาที่ซอยเอ่อนานาเนี่ย
ครับ
ก็คือแฟนเขาเป็นผู้หญิงทำงานกลางคืนอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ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 
พอผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วคนแรกเรายังหาคำตอบไม่ได้เลย
อืม ใช่
คนที่สองนี่เรารู้แล้วหรอวะอ่าคนที่สองผมรู้รู้ผมก็รู้สึกว่าเออสบายใจแล้ว
มาอีกอืม อืม
อย่างน้อยเขาก็ไม่ตามไปกับเรา
เออ
แต่ผู้หญิงคนแรกนะผมยังงงอยู่ว่าเธอเป็นใครนะ
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
เสร็จแล้วผมปิดไฟว่าง
ครับ
มุ่งหน้ากลับบ้านเลยครับคืนนั้น
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่
อืม แสดงว่าคุณเสกนะ คุณเจอทั้งขาไปขากลับเลยนะ
ใช่ครับ
เออ ขาไปคุณเจอ
คือตั้งใจว่าจะกลับก็ไปเจอ
ขาไปคุณเจอผู้หญิงนะ ขากลับคุณเจอผู้ชายนะ เฮ้ย นี่คือแบบว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมฟังแบบว่ารับคนนะ ขาไปเจอ หนึ่ง รอบ ขากลับเจออีก หนึ่ง รอบนะ โอ้โฮ
คือต้องบอกก่อนว่าพอตอนเช้าเนี่ยคือผมนอนไม่หลับหรอกกลับไปผมก็คิดมาก
เออ ครับ อืม
พอตีห้าปุ๊บผมโทรกลับไปที่บ้าน
อา
อ่าที่บ้านที่ที่บ้านแฟนผมนะ
อืม ๆ
เขาบอกว่ารีบไปใส่บาตรทำบุญเลย
ครับ สมควร
ผมก็ตอนเช้าผมก็พยายามมองหาว่าพระพระเนี่ยท่านจะเดินมาองค์เดียว
เออ ครับ
ผมก็ไปหาซื้อกับข้าวสำเร็จรูปแหละใส่บาตรตอนเช้าคือมันก็เป็นเรื่องแปลกทะเบียนรถเนี่ยมันก็ก็ตรงนะ
อืม ครับ อืมๆ ครับ
มันจะมีหวยอยู่งวดที่ออก
อืม
เจ็ดเก้านะครับพี่
อือฮึ
มันจะเป็นเลขตรงกับเลขท้ายรถรถที่ผมขับอยู่
ครับ เออ
แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีไม่มีบุญแล้วมั้ง
เออ ก็เลยไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้ซื้อเลข ก็ไม่ได้ทงไม่ได้ถูกอะไร
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับแต่แต่ผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยเขาน่าจะมาดีนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แต่แต่แต่ไม่รู้ว่ามัน
เออ ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ครับไม่รู้ว่าเขามาเพราะอะไรทำไมอะไรเงี้ย
เออ ไม่รู้ว่าเป็นใคร อื ม ๆ ๆ แต่ว่าคน คนที่เป็นฝรั่งที่เป็นผู้ชายเนี่ยรู้ว่าเป็นแฟนของผู้หญิงที่เขาเสียไปแล้ว
รู้ครับ เขาตามแฟนเขาแล้วเขาเขา
แต่ขาขา ขาไปเนี่ยที่ว่าเจอผู้หญิงที่มานั่งเนี่ย เสื้อขาวเนี่ย เราไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ครับใช่
เออ ก็เลยงงว่า เอ๊ะ ตกลงเธอคือใครกันแน่ และต้องการสื่อสาร และต้องการอะไร อืม
คือ
ครับ
ตอนแรกอะผมผมน่าจะกลัวผู้หญิงเสื้อดำมากกว่าว่า
อืม
ทำไมมายืนแบบมืดๆหน่อย
ครับ โอ
เพราะไม่งั้น้แท็กซี่ที่ที่วิ่งผ่านไปก็ต้องรับแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ สำคัญคือเสก เราอยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงที่ ที่เสื้อดำเนาะ เขาจะเห็นไหมอะ
เขาเขาไม่เห็นนะครับแต่แต่
ไม่เห็นเนาะอืม
ปฏิกิริยาเนี่ยเขานี่แปลกมากเลย
ครับ ใช่ รีบให้รีบไปรีบอืม
ตอนลงรถเนี่ยเขาวิ่ง
เออ ไม่รู้ว่ารู้สึกหรือเปล่านะ แต่ว่าการให้ตังค์โดยที่ไม่เอาเงินทอน อะ เอาไปเลยพี่ สองร้อย อะเสร็จแล้วเปิดประตูไปเลยอะ
คือ เขา เขาเขาเขารู้นะว่า
อืม
ตอนที่ผมมองในกระจกเนี่ยเหมือนเหมือนเขารู้ว่าผม
ครับ อืม
เขาคงคิดอะว่า
ครับ
ไม่มองใครอะไรเงี้ย
มองใครวะ ไม่ได้มองเรานี่หว่า
ใช่ใช่ผมกระจกเนี่ยกระจกมองหลังผมเนี่ยจะมันจะเอียงมาทาง
เออ ครับ
ทางทางคนที่นั่งข้างหลังผม
ใช่ๆ
ผมจะเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ชัดเจนมากเลย
ๆๆเออ สวยไหมพี่ถามหน่อย
สวยครับสวยแต่แบบ
อืม สวยแต่เศร้า
สวยแบบแบบแปลกๆไม่ไม่เชิงเศร้าครับพี่
อา ครับ
คือโดยรวมอาจจะเศร้าแต่ใบหน้าเขาจะอมยิ้มนิดๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ้อ เหรอ แต่สวย
สวยครับเป็นลักษณะ
เออ ถ้าเทียบระหว่างสอง คนนี้ ระหว่างเสื้อขาวเสื้อดำใครสวยกว่ากัน
เสื้อขาวครับพี่
เสื้อขาวสวยกว่า
เพราะผม
เออ
คือ
ครับ
คือจริงๆอะผมมีแฟนแล้วแต่แต่ลึกๆก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะครับ
อืม ครับ นิดหนึ่งนะ อ
ใช่แต่แต่แต่
ื ม ครับ
คือไม่ได้คิดอะไรอารมณ์ประมาณประมาณว่าเรามองผู้หญิงสวยใช่ครับ
อา ๆขอมองหน่อย อื ม อะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำบุญเสีย
ไป
เออ
ไปใส่บาตรตอนเช้าอย่างเดียวครับยังไม่ได้ไปทำสังฆทานอะไรขนาดนั้นเลยครับ
ครับ อื มๆๆนะครับ มีคุณยงครับบอกว่าทะเบียนรถอะไรบอกหน่อย บอกไปแล้วนะครับ ทะเบียนรถอะไรครับ
มัน เออออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วนะ เลขอะไรนะ
เจ็ดเก้าครับไอ้งวดเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้านะ <chuckles> ออกไปแล้วคุณยงนะครับ
ออกไปแล้ว
หรือคุณยงจะตามอีกแล้วแต่นะ เออ นะ นี่มีข้อความส่งมาบอกว่าเป็นคนรู้จักกับน้องเขาแหละครับ อา มีข้อความหนึ่งส่งมา หกศูนย์หกเจ็ด นะครับ บอกว่าคนที่ใส่เสื้อขาวเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นนะ คนที่น้องเสื้อดำรู้จักนั่นแหละ อะ ผมเชื่อว่า เอา มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
ผมก็น่าจะเป็นคือเขาถ้าเราถ้าสมมุติเราตามตัวน้องเสื้อดำมาถามว่า
อืม ครับ อืมครับ
อ่ารู้จักผู้หญิงลักษณะนี้ไหมอะไรไหมคือเขาไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับผมเลยครับ
อืม ครับ อืม ๆ ๆ
แต่แต่ในระหว่างทางเนี่ยเขาสังเกตผมแปลกๆเหมือนกันนะว่า
ครับ อืม
ได้มองอะไรแล้วยิ้มอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่า
เออเออ ๆ ๆๆ ครับ
เอ่อตอนนั้นนะรู้สึกได้ว่าเหมือนเหมือนคนเสื้อดำเขาคงคิดว่าผมอะเป็นบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม มองอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ <chuckles>
ใช่ใช่
เออ เอา ๆ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเสกนะ นะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ยังขับรถอยู่ไหมครับ
ครับ
หรือว่ากำลังจะเข้าบ้านแล้ว
เอ่อวันนี้โอเคแล้วครับเดี๋ยวว่าจะเข้าบ้านแล้วครับครับ
โอเคแล้วนะ อ้าวตอนนี้ได้สตุ้งสตางค์แล้วนะ นะครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากเสก ปิดท้ายในคืนนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ